สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับพี่หลิงครับ
สวัสดีค่ะน้องแบมนี
เจอกันอีกแล้วนะฮะแบบนี้วันที่
่
สาม แล้วของอาทิตย์นี้นะฮะในรายการ Sawasdee Thailand ครับ
ใช่แล้ว
แหมเมื่อวานก็สนุกสนานมากเลยนะ
มีอะไรกับทำไมถึงสนุกสนาน อ๋อ ใช่มีปาร์ตี้
เออ
Travel Channel Thailand เมื่อวานจัดปาร์ตี้แบบว่าฉลองปีใหม่กันนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
เราก็เลยแบบสนุกสนานมีธีมด้วย
อ่า
Back to school
เออ back to school นะฮะ
นะทุกคนก็จะมีเป็นแบบเป็นคุณครูเป็นลูกเสือเป็น
เป็นลูกศิษย์นักเรียนกันบ้างนะฮะผมก็เอาชุดที่โอ้โหอยู่ในตู้มาห้าปีแล้วคิดดูต้องดับกลิ่นกันเลยนะฮะเพราะว่ามีกลิ่นตู้เลย
นักเรียน เออ แต่ละคนเนี่ย เออ แล้วแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาจริงๆแต่งตัวมาแบบเต็มที่สุดฤทธิ์นะ
ใช่ครับแต่ก็วันนี้ก็เช่นเคยครับเรามาอัปเดตข่าวสารเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็วาไรตี้ต่างๆนะฮะในรายการ Sawasdee Thailand แบบนี้หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครับ
ใช่ค่ะ และอย่าลืมติดตามเรานะรายการของเราหรือ information ต่างๆ เลยทาง Facebook ค่ะ และ Instagram Travel Channel Thailand ง่ายๆเลย
นี่นะฮะก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะมีภาพสวยๆกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
ใช่แล้ว
แล้วก็รวมถึงของเราวันนี้ด้วยนะฮะเราก็มีแจกกันครับเป็น gift set จาก ที โอ ที ก็โทรกันเข้ามาได้ตอนช่วงท้ายรายการนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่งหกเจ็ดสามหนึ่งเก้าสาม
หนึ่งหกเจ็ดสามหนึ่งเก้าสาม
ครับเกมก็ง่ายๆเหมือนเดิมใช่ไหม
ว้าว อืม
วิธีก็มีป้ายอยู่สี่แผ่นป้ายใช่ไหมฮะแล้วก็ตอบคำถามหลังแผ่นป้าย
ใช่แล้ว ใช่แล้ว แล้วส่วนใหญ่เนี่ย คนที่โทรมาคือคนที่แบบก็จะอยู่กับเราหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วใครก็ตามหรือวันนี้อาจจะเป็นวันแรกที่คุณแบบมาดูเรานะคะ
ใช่
หลิงและแบมอะไรอย่างงี้เป็นต้น แล้วเราก็จะมีกิจกรรมดีๆให้คุณเล่นแน่นอนก็โทรมาคุยกับเราละกันง่ายๆ
ครับ
โทรมาไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเพราะเราไม่เห็นคุณ แต่คุณเห็นเรา
เออ ใช่ถูกต้องนะฮะก็แบบนี้แหละจะได้ของรางวัลง่ายๆจาก ที โอ ที นะครับ
ใช่ค่ะเรา
ส่วนตอนนี้เนี่ยฮะ
ค่ะ
ว่าไงฮะ
ตอนนี้ทำไมเราจะเริ่มช่วงแรกกันใช่ไหม
ใช่ครับเรามาเริ่มช่วงแรกกันเลยดีกว่าครับมีข่าวสารอัปเดตมาเล่าให้ฟังกันตลกๆด้วยนะฮะกับสวัสดีหน้าหนึ่งครับ
อืม
ช่วงสวัสดีหน้าหนึ่งเรื่องใหญ่ข่าวใหม่ไม่รู้ว่าคุณรู้หรือยัง โอ้โหบรรยากาศมันใช่เหลือเกินนะฮะด้วยเสียงเพลง background แบบนี้
อืม รู้สึกว่าเดี๋ยวนะฟังก่อนรู้สึกว่าอยู่ในแบบทะเลทรายรู้สึกว่าเจอมีอูฐอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
<laughs> อ่า อะไรมีแบบแถบพวกตะวันออกกลางอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่
ถูกต้องแล้วเพราะว่าข่าวที่เราจะมาอัปเดตกันในสวัสดีหน้าหนึ่งนะฮะเป็นข่าวในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กออนไลน์ตอนนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นในประเทศเยเมนครับ
ค่ะ อืม
น่าสนใจมากๆนะฮะเป็นคุณพ่อคนหนึ่งนะฮะแหวกประเพณีของประเทศนะฮะด้วยไอเดียประหลาดครับคือปกติแล้วเนี่ยถ้า เอ่อลูกสาวหรือว่าถ้ามีการแต่งงานกันก็เหมือนที่ไทยเนี่ยแหละ จะต้องมีการเรียกสินสอด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ คือฝ่ายหญิงก็ต้องเรียกสินสอดจากฝ่ายชายถูกไหมฮะ
ใช่แล้ว
แต่คุณพ่อคนนี้ครับเขามีลูกสาวแล้วประหลาดเหลือเกินไม่อยากได้สินสอดเป็นตัวเงิน
อืม
แต่ว่าอยากได้เป็นยอดไลค์นะฮะใน Facebook ครับหนึ่งล้านไลค์เป็นสินสอด
คือหนึ่ง คือหนึ่งล้านไลค์แทนสินสอด
ใช่
คือประเพณีปกติ ถ้าสมมติแบบแบมจะมาขอสาวคนหนึ่งแบมก็ต้องแบบ
แสนหนึ่งสองแสนหนึ่งล้านอะไรก็ว่ากันไป
ให้สินสอดเขาอ่าว่ากันไป แต่อันนี้โอ้ยเรียกเป็นไลค์อะแล้วเอาเท่าไหร่นั้นหนึ่งล้านไลค์
หนึ่งล้านไลค์ครับ โอ้โห
อื
สุดยอดนะฮะ
ม
คุณพ่อท่านนี้เนี่ยชื่อว่านายซาเลมอายัดนะครับผมเป็นนักกวีนะฮะเมืองอาทิตย์ทางตะวันออกของไอ้โทษทีครับทางตะวันตกนะฮะของประเทศนั่นเองครับซึ่ง่สาเหตุที่เขาเรียกสินสอดแบบพิสดารแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าเพื่อสะท้อนสภาพของสังคมนะฮะว่าหนุ่มเยเมนเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยไม่มีปัญญาที่จะจ่ายสินสอดแพงๆอีกต่อไปแล้วครับในยุคที่ข้าวยากหมากแพงขนาดนี้ครับผม
ใช อืมแล้วนอกจากแบบข้าวยากหมากแพงแล้วของทุกอย่างแพงไปหมดยังมีอัตราการว่างงานในประเทศเยเมนเนี่ยเยอะมากๆด้วยเขาก็เลยมีไอเดียเนี้ยขึ้นมาใหม่เพื่อแบบโอเคถ้าคุณอยากจะได้ลูกสาวฉันเอายอดไลค์มาแลกแทนเงินแล้วกันเนื่องจากเขาเป็นกวีด้วยไหมเขาเหมือนเป็นศิลปินอะไรเงี้ยนะคะเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะคิด
ใช่ นี่ ไอเดียติดเหลือเกิน
อะไรดีๆนะแต่ว่าเขาบอกจริงๆความตั้งใจอีกอย่างหนึ่งเลยคือเขาอยากจะ
ใช่
test อยากจะทดสอบ
ทดสอบ
คนที่จะมาเป็นลูกเขยของเขาที่ชื่อว่าอุสมานั่นเองว่าจะมีความพยายามพอไหมที่คุณเนี่ยจะได้ลูกสาวเราไป
อ่า
งั้นคุณไปทำไงมาก็ได้ผมขอหนึ่งล้านไลค์แล้วคุณเอาลูกสาวผมไปเอ
อ่าโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะซึ่งจริงๆแล้วหนึ่งล้านไลค์เนี่ย
อ
เยอะนะ
เยอะมากนะ
ลำบากเหมือนกันนะ
ณณตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยเขาได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเค ก็คือ หนึ่งแสน ประมาณแสนห้า
ครับ
นะคะตอนนี้เนี่ยที่เรา capture แบบเพจของ Facebook นี่มาตอนนี้เขาได้แสนห้า
อ๋อ อ๋อคือไลค์ทางเพจนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไลค์รูปนะฮะ
ใช่ อืม
อ๋อ
นี่ไง
โอ้ยหนทางอีกยาวไกลอ่ะ
นั่นแหละ เอ
นี่เพิ่งได้ไปประมาณ
อ
สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
โอเค
ก็เอ่อเป็นความจริงนะฮะที่ว่าค่าสินสอดนะฮะคืออุปสรรคขีดขวางนะฮะการแต่งงานของหนุ่มๆในประเทศเยเมนครับแต่ว่าสาเหตุใหญ่ของเอ่ออัตราหนุ่มโสดมีสูงถึง
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่าเรื่องของการที่เขาไม่มีสินสอดให้เนี่ยแหละ
ใช่
นะฮะ afford ไม่ได้นะฮะ
ใช่แล้ว
อือหือ
แล้วนอกจากนั้นมีหนุ่มโสดเยอะแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่เป็นประเพณีเขาเรียกว่าทุกคนบ่นละกันนะ
ครับ
ว่าเพราะว่าแบบการเรียกสินสอดของประเทศเนี้ยเยอะมากจริงๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วทำให้ตอนเนี้ยจริงๆประเทศเยเมนมีการสมรสหมู่เยอะมาก
อ๋อเหรอ
หมายความว่าแบบโอเคยี่สิบคู่แต่งงานกันเถอะแล้วก็มารวมกัน
คือเป็นเพื่อนกันแล้วเออโอเคแต่งงานพร้อมกันแล้วกัน
ใช่ เพื่อจะได้ save cost คือให้แบบค่าใช้จ่ายมันลดลงด้วยนะคะอืม
อ๋อ ครับผมสุดยอดนะฮะแล้วก็เอ่อ พ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยก็ ก็มีการช่วยลดค่าสินสอดนะฮะ แล้วก็ความพยายามที่จะกำหนดเพดานอัตราสินสอดตามกฎหมายครับ โอ้โหเขาออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะ
เอ อ เฮ้ยแปลว่าจริงจังมากอ่ะเฮ้ยมีมีมีประเทศเพิ่งรู้ว่าตะวันออกกลางเขาซีเรียสเรื่องนี้เหมือนกันนะเรื่องสินสอดว่ามากมายอะไรจริงๆอะไรเงี้ย
เออนั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิฮะ ใช่ครับผมก็
เออจนออกมาเป็นกฎหมาย
นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งล้านไลค์แบบนี้เนี่ยด้วยความที่ประชากรในเยเมนเนี่ยมีแค่ ยี่สิบห้า ล้าน มันจะดูลำบากเนอะหนึ่งล้านเนี่ย แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นโลกโซเชียลไง
ใช่
คือมันมันแพร่ไปทั่วโลกได้แล้วอะตอนเนี้ยนะ
อืม
ผมว่า
ใช่แล้ว
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงนะฮะ
ใช่แล้ว
อืม
แล้วเขาบอกว่าสาเหตุที่จริงๆเขาเรียกสินสอดเยอะๆเพราะเขากลัวรู้สึกว่ากลัวลูกสาวลำบากก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกสาวลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายที่มาขอคุณต้องคิดและคุณต้องหาเงินเท่าไหร่เพื่อให้เป็นค่าสินสอดสาวๆแต่สำหรับคนนี้ก็ตามนะคะคุณพ่อเขาบอกว่าโอเคคุณก็พยายามมาแล้วกันแล้วผมอยากได้ไลค์เท่านี้แล้วเขาก็ไม่มีเส้นตายไม่มี deadline ให้นะว่าเมื่อไหร่เอาถ้าคุณมีความตั้งใจภายในสองปีได้ล้านหนึ่งอ่ะคุณเอาลูกสาวไปแต่ว่าถ้ามีความตั้งใจมากแล้วพ่อเห็นความตั้งใจแล้วอาจจะแบบยกลูกสาวให้เลยก็ได้เร็วๆนี้
อ่า โอ้โห นี่ ใช่ ครับ เออ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิฮะ
นะ
ก็ลองดูแล้วกันนะ ลองไป search ใน Facebook ก็ได้หรือว่าข่าวเนี้ยว่าเขามีลิงก์หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปช่วยแล้วล่ะนะ
เออจริงๆอ่ะ
แต่ว่าเรามาพูดใน Sawasdee Thailand ไลค์อาจจะเยอะขึ้นด้วยซ้ำนะ เออ เดี๋ยวเขาต้องบินมาขอบคุณเราด้วยนะเนี่ย
ใช่แล้วเออเออเออจริงนั่นแหละ
<laughs> นะฮะก็เป็นข่าวแปลกๆมาอัปเดตกันนะฮะ ที่ประเทศเยเมนนั่นเองกับสวัสดีหน้าหนึ่งครับ
ค่ะ ใช่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่า up to date เรามีอะไรมาอัปเดตแบบว่าให้คุณแน่นอนติดตามแท้ทันกระแสโลกโดยเฉพาะใครก็ตามที่แบบเบื่อรถติดหรือต้องขับรถนานๆเนี่ยเราจะมีวิธีแบบ
โอ้ยผมชอบเมื่อยอ่ะ
exercise ทำยังไงดีให้ไม่เมื่อยเวลาขับรถนะ
เออ นั่นน่ะสินะฮะ เดี๋ยวเรามีมาฝากแน่นอนครับ
ค่ะ
สักครู่เดียวใน Sawasdee Thailand ครับ